สวัสดีครับคุณผู้ชมกระผม Mr.Money ผึ้งน้อยใจดีและรายการ Money For Fund มาพร้อมกับลายแทงสู่เส้นทางเศรษฐีของพี่น้องชาวไทยทุกครัวเรือนครับวันนี้ผมพามาแหล่งใต้กันครับก็อุตส่าห์บินมาไกลถึงจังหวัดตรังนี่แม่ฟังแล้วอาจจะเพี้ยนไปสักนิดนะครับอย่าถือสาผมเลยนะครับคุณผู้ชมแค่อยากสร้างรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะให้คุณนะครับ ว่าแต่มาภาคใต้ทั้งทีคุณผู้ชมลองคิดเล่นๆสิครับว่าผมจะพามาเจอใคร <laughs> ใบ้ให้นิดนึงก็ได้ครับเป็นอาชีพที่คิดถึงภาคใต้ปุ๊บก็แวบขึ้นมาในหัวปั๊บที่สำคัญอยู่ในคำขวัญของจังหวัดตรังด้วยครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกใช่เลยครับผมกำลังพูดถึงชาวสวนยางพารานั่นเองครับนั่นไงครับคนที่เราจะไปคุยด้วยพี่นุ ชาตรีเดชอารัญที่ทำสวนยางมาหลายสิบปีแล้วครับตั้งแต่โสดสนิทจนตอนนี้ลูกๆโตกันหมดแล้วล่ะครับ สวัสดีครับพี่นุ
ครับผม <laughs>
ชาวสวนยางพาราเนี่ยต้องทำงานทั้งปีเลยหรือเปล่าครับเนี่ย
ก็ทำกันทั้งปีครับเว้นแต่ช่วงฝนตกกับไม่ได้กรีดยางครับ
รายได้แน่นอนหรือเปล่าครับ
ก็ไม่แน่นอนครับบางที่นั่นแหละช่วงฝนตกก็ไม่ได้ตัดก็ไม่มีเบี้ยจ่าย
ถ้าอย่างนั้นช่วงที่ไม่ได้กรีดยางก็ต้องใช้เงินเก่านะสิครับพี่นุ
ครับต้อง เอาเบี้ยสะสมมา จ่ายก่อนครับ
แล้วอย่างพี่นุเองเนี่ยครับพอมีเงินเก็บเงินออมบ้างไหมครับ
ก็พอมีมั่งครับ
ส่วนใหญ่พี่นุเก็บออมเงินไว้ที่ไหนครับเนี่ย
ก็ส่วนใหญ่ก็ผมเก็บไว้ที่ธนาคารครับ
<laughs> แล้วทำไมพี่นุถึงฝากธนาคารอย่างเดียวเลยล่ะครับ
ก็ควักธนาคารก็ปลอดภัยดีครับ ผมก็เวลาอยู่บ้านไม่ค่อยได้อยู่บ้าน เวลาไปกรีดยางก็ไม่มีใคร
แล้วพี่นุมีเป้าหมายชีวิตยังไงบ้างครับเนี่ย วางแผนจะเลิกทำงานเมื่อไหร่หรือส่งลูกๆเรียนถึงระดับไหนครับเนี่ย
ว่าไม่ก็ไม่หวังอะไรมาครับตอนนี้ก็ลูกเรียน มหาวิทยาลัยก็ปี3ครับ เป้าหมายตอนนี้ก็ ไปทำพิธีฮัจญ์ครับที่นครมักกะ ก็หลังจากนั้นก็ไม่ว่างไรมาครับ ก็ ให้ได้อยู่แบบพอเพียงครับ
คิดเหมือนผมไหมครับคุณผู้ชมพี่นุเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีของคนไทยที่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แล้วแต่ก็อดถามไม่ได้นะครับว่าถ้าพี่นุมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้อีกสักหน่อยพี่นุจะว่ายังไงครับ ถ้าอย่างนั้นผมว่าจะพาคุณผู้ชมไปคุยกับกูรูของเราแล้วถามเขาดีกว่าครับว่าอย่างกรณีของพี่นุจะมีคำแนะนำยังไงบ้างครับ นั่นไงครับกูรูใจดีของเราคุณจุมพลสายมาลาผู้บริหารบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนสวัสดีครับคุณจุมพล
สวัสดีครับ Mr.Money
คุณจุมพลครับ ผมมีโอกาสบินไปไกลถึงจังหวัดตรัง เลยชวนชาวสวนยางอย่างพี่นุ จับเข่าคุยเรื่องการเก็บเงิน ได้ความว่าพี่เขาเนี่ยมีรายได้ไม่แน่นอน เก็บเงินไว้ที่ธนาคารอย่างเดียว พอใจกับชีวิตในวันนี้ แต่ก็มีแผนใช้เงินในอนาคตนะครับ
การลงทุนนี่นะฮะเป็นเรื่องของการมองอนาคตในระยะยาว เวลาเราพูดถึงเรื่องของการลงทุนเนี่ยผมเข้าใจว่าหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจถึงแก่นแท้ของมัน เอาตัวอย่างง่ายๆนะครับ หลายคนเนี่ยรู้จักตลาดหุ้นดี ได้ลงทุนในตลาดหุ้น หลายคนก็เรียกตัวเองว่านักลงทุน แต่จริงๆแล้วเนี่ยเริ่มจากนักเก็งกำไร พอต่อมาเมื่อพลาดก็ติดยาวก็เป็นการลงทุนไป จริงๆแล้วอันนั้นคือไม่ถูกต้อง วิถีทางของการลงทุนที่แท้จริงนะฮะขั้นแรกเลยเนี่ยเราควรต้องมองว่าเราจะใช้เงินเมื่อไหร่ แล้ววัตถุประสงค์ในการลงทุนนั้นเพื่ออะไร จริงๆแล้วเนี่ยควรจะมีระยะยาวพอสมควรนะครับ สูตรสำเร็จเลย ก่อนที่เราจะเริ่มลงทุนสำรวจตัวเองครับ ว่าเรารับความเสี่ยงได้ขนาดไหน เมื่อเราทราบตรงนั้นแล้วเรากันเงินสดสภาพคล่องส่วนหนึ่ง เอาไว้สักประมาณ 3-6 เดือน แล้วแต่ไลฟ์สไตล์หรือรูปแบบชีวิตของแต่ละคนว่าถ้าเราไม่มีรายได้เลย ไม่มีเงินเลยที่จะเป็นกระแสเงินสดเข้ามาในชีวิตเราในช่วง 3-6 เดือน เรายังอยู่ได้ไหม นั่นแหละครับจำนวนเงินที่เราต้องกันไว้ในช่วงแรก หลังจากนั้นเราก็มามองว่าถ้าเรารับความเสี่ยงได้มาก เราก็ลงทุนในทรัพย์สินที่มีความเสี่ยงบ้าง ถ้าเรารับความเสี่ยงได้น้อย เราก็ลงทุนในทรัพย์สินที่มีความเสี่ยงน้อย และการลงทุนเนี่ยควรจะมองอย่างน้อยนะฮะผมว่า 3 ปีขึ้นไป แล้วก็ที่ดีที่สุดกว่านั้น ควรจะลงทุนอย่างสม่ำเสมอในทุกๆเดือน ทุกๆไตรมาสได้ยิ่งดี เพราะว่าการลงทุนอย่างสม่ำเสมอเนี่ย เราจะได้ ลดความผันผวนของความเสี่ยง ความเสี่ยงก็คือความผันผวนนั่นเอง มันก็คือความไม่แน่นอนว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราบริหารจัดการมันได้ ผมว่าการลงทุนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ทุกคนจะสบายใจนะครับจำไว้นะฮะอย่าทำให้ตัวเองต้องเครียดกับการลงทุน มันเป็นของง่ายๆ และสบายๆครับ
ถ้าอย่างนั้นผมขอชวนพี่นุมาคุยกับคุณจุมพลเลยละกันนะครับ
ดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณนุ ยางพารา ช่วงนี้มีราคาเป็นยังไงบ้างครับ
ครับช่วงนี้ก็ราคาไม่ค่อยดีครับ ราคา60 บาท ไม่เหมือนช่วงก่อนครับ ราคาร้อยละบาท ตอนนี้ก็เบี้ยติดติดขัดขัดครับ
ครับและคุณนุบริหารค่าใช้จ่ายอย่างไรครับ แล้วพอใช้ไหมฮะในแต่ละเดือนจากการที่ราคายางผันผวนขึ้นลงอย่างนี้
ก็ช่วงนี้ก็ไม่ของมือครับยางก็ไม่ค่อยได้กรีดตอนนี้เอาเบี้ยเก่ามาใช้ครับเบี้ยเก็บ
ครับ แล้วคุณนุเอาเงินในธนาคารมาใช้เนี่ยแล้วฝากไว้แบบไหนครับ
แบบออมทรัพย์ครับไม่หวังที่ปันผลอะไรกับไปควักเผื่อความปลอดภัยครับ
คุณจุมพลพอมีคำแนะนำหรือวิธีให้เพิ่มค่าเงินให้มากกว่านี้ไหมครับ
ครับ ครับมีครับวิธีแนะนำนะครับที่ทำให้เงินทองได้งอกเงยมากขึ้นในอนาคตระยะยาวมีแน่นอนครับผมอยากจะชวนให้รู้จักเครื่องมือชนิดหนึ่งนะครับที่ทำให้เรามีผลตอบแทนมีเงินทองมีความมั่งคั่งได้มากขึ้นในระยะยาวนั่นคือกองทุนรวมครับ
พี่นุเคยได้ยินหรือรู้จักกองทุนรวมหรือเปล่าครับ
กองทุนรวมครับผมไม่ได้เคยได้ยินเลยครับ
สงสัยต้องให้คุณจุมพลช่วยเล่าให้ฟังหน่อยแล้วล่ะครับว่ากองทุนรวมคืออะไรกัน
กองทุนรวมเนี่ยเป็นอุปกรณ์ง่ายๆที่ทุกคนเข้าถึงได้แล้วก็เลือกลงทุนได้ตามวัตถุประสงค์ของตัวเองนะฮะอย่างที่เป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปว่าครั้งแรกเลยในการลงทุนในกองทุนรวมเนี่ยต้องรู้จักความเสี่ยงของตัวเองต้องรู้จักว่าเราจะลงทุนนานเท่าไหร่ กองทุนรวมทำงานอย่างไรกองทุนรวมก็คือการนำเงินของมหาชนนะของคนทั่วๆไปคนละเล็กละน้อยมารวมกันเป็นก้อนหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็มีผู้บริหารจัดการกองทุนซึ่งเป็นคนที่มีอาชีพทางด้านนี้นำเงินไปลงทุนในทรัพย์สินต่างๆที่แบ่งตามประเภทความเสี่ยงของเราส่วนผู้ลงทุนทุกคนเนี่ยก็จะได้สัดส่วนตามที่ตัวเองไปลงนะครับเช่นสมมติในกอง100บาทคนไหนลง10บาทเขาก็จะมีต้นทุนในการลงทุนที่10บาทนั้นเป็นส่วนของเขาส่วนอีก90ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นของคนอื่นๆที่แบ่งกันไปแล้วเวลามันเติบโตไปเนี่ยผลตอบแทนที่ได้จากในส่วนที่เติบโตนั้นก็ถูกจัดสรรแบ่งปันกลับไปในส่วนที่เท่าเทียมกันตามที่เงินต้นที่ลงทุนนั้นหรือที่เรียกว่าหน่วยลงทุนนะครับ อย่างคุณนุเนี่ยก็น่าจะลงทุนได้นะครับผมเชื่อว่าจริงๆแล้วการลงทุนเนี่ยในหน่วยลงทุนเป็นสิ่งที่ง่ายทุกคนทำได้หมดแหละครับ
คงไม่ได้มั้งครับผมถือศาสนาอิสลามครับ
กองทุนเนี่ยมีหลายประเภทนะครับอย่างที่เรียนฮะเป็นอุปกรณ์ง่ายๆที่ทุกคนเข้าถึงได้ไม่ว่าจะอายุเพศวัยศาสนาใดก็ตามอย่างยกตัวอย่างของคุณนุเนี่ยนะฮะเป็นอิสลามกองทุนที่เหมาะกับศาสนาอิสลามก็มีนะครับเป็นพวก Islamic Fund ในอุตสาหกรรมของเราก็มีอยู่นะฮะ บางบริษัทก็ได้ให้บริการสินค้าประเภทนี้ หลักการลงทุนก็ถูกต้องตามหลักชะรีอะห์ทุกอย่างนะครับไม่ได้เป็นสิ่งที่มีข้อจำกัดหรอกครับ
Mr. Money ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับเนี่ยว่ามีกองทุนรวมที่ลงทุนตามหลักศาสนาอิสลามด้วยถือโอกาสชวนพี่น้องชาวมุสลิมมาใช้กองทุนรวมด้วยเลยนะครับส่วนช่วงหน้า Mr. Money จะพาไปฟังพี่นุกับคุณจุมพลคุยกันต่อครับว่าการลงทุนสำคัญแค่ไหนมีโอกาสขาดทุนไหมที่สำคัญพี่น้องตามต่างจังหวัดจะเริ่มต้นได้ยังไงพักครู่เดียวเดี๋ยวมาตามกันต่อในรายการ Money for Fund ครับ กลับมาแล้วครับกับช่วงที่ 2 ของรายการ Money For Fund รายการสนุกสนุกที่สรรหาสาระดีๆ เกี่ยวกับเรื่องการใช้กองทุนรวม ให้พี่น้องคนไทยทุกคนได้เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้า อย่างที่สัญญาไว้ครับว่าจะพาไปฟังสองหนุ่ม คุยกันต่อเกี่ยวกับเรื่องกองทุนรวมสำหรับพี่น้องชาวมุสลิม ดูสิครับว่าพี่นุเขาจะมีข้อสงสัยอะไรบ้าง
ผมควักเงินธนาคารก็ พอใจเลยครับ แต่เอาเงินไปลงทุนทำไมเลยครับ
ครับแม้ว่าในปัจจุบันเนี่ยอย่างคุณนุมีความพึงพอใจในชีวิตประจำวันที่มีอยู่แล้วนั่นเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เราพอเพียงแต่อย่างน้อยนะฮะอยากจะลองคิดว่าความไม่แน่นอนเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อกับทุกคนเพราะฉะนั้นการที่มีมากขึ้นอีกนิดนึงพอที่จะปิดความไม่แน่นอนในอนาคตของตัวเองมีมากขึ้นอีกนิดนึงเพียงเพื่อที่จะเก็บไว้ให้คนข้างหลังหรือมีมากอีกนิดนึงเพื่อที่จะทำให้เราได้มีโอกาสเดินทางไปทำในสิ่งที่ต้องการเช่นบางคนอยากไปเที่ยวหรือถ้าตามหลักศาสนาของอิสลามอาจจะอยากไปที่นครเมกกะอะไรเช่นนี้เป็นต้นไม่เสียหายหรอกครับถ้ามีมากขึ้นอีกนิดหนึ่ง
เขาบอกว่าการลงทุนมันน่ากลัวเงินจะหายหรือขาดทุนก็ได้ครับ
จริงครับการลงทุนเนี่ยอาจจะเสียหายได้แต่น่ากลัวหรือไม่มันอยู่ที่เรา เราทำให้มันน่ากลัวเองหรือว่าเราทำให้มันไม่น่ากลัวอยู่ที่เราครับอย่างแรกเราก็ต้องประเมินตัวเองว่าเรารับความเสี่ยงได้แค่ไหนอย่างที่สองเราต้องกำหนดวัตถุประสงค์การลงทุนให้ชัดเจนและอย่างที่3ที่สำคัญที่สุดก็คือเงินลงทุนนั้นต้องเป็นระยะยาวนะครับโดยกำหนดเก็บสัดส่วนของเงินที่ต้องใช้เนี่ยในยามฉุกเฉินไว้สัก 3-6 เดือนที่เหลือเราก็นำไปลงทุนครับ
โอ้ก็จริงครับแล้วผมจะเริ่มต้นตรงไหนครับ
ครับเริ่มต้นยังไงง่ายมากครับเราสำรวจตัวเองก่อนว่าในช่วง 3-6 เดือนเนี่ยถ้าเราไม่มีรายได้อะไรเลยเรากันเงินสดสำรองไว้เป็นจำนวนเท่าไหร่นะนั่นคือ step แรกหลังจากนั้นเนี่ยมาดูเงินจำนวนที่เหลือนะครับเราก็นำไปลงทุนคราวนี้ลงทุนเราก็ต้องสำรวจความเสี่ยงของตัวเองว่ารับได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ มันแบ่งเป็นหลายๆประเภทของกองทุนรวมนะครับถ้าลงในหุ้นนะฮะก็มีความเสี่ยงสูงนิดนึงแต่ก็คาดหวังผลตอบแทนสูงได้ในระยะยาวแต่ถ้าลงทุนในตราสารหนี้หรือกองทุนรวมตลาดเงินก็ความเสี่ยงต่ำลงแต่ผลตอบแทนก็อาจจะน้อยลงตามลำดับก็เท่านั้นแหละครับ
ผมอยู่ไกลครับไม่ใช่อยู่ในตัวเมืองคงยากครับ
ครับธนาคารเนี่ยมีอยู่เกือบทุกแห่งนะผมเชื่อว่าเป็นช่องทางที่ง่ายที่สุดที่เราได้ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ของธนาคารไม่ว่าจะธนาคารไหนผมเชื่อว่าในปัจจุบันมีบริการในการซื้อขายกองทุนรวมอยู่นะครับ
แหมพี่นุกครับคุณจุมพลครับกระผมต้องขออภัยจริงๆครับพอดีเวลาของเรางวดเข้ามาแล้วนะสิครับ
อ๋อเสียดายจังเวลาน้อยไปนิดครับผมมีคำถามอีกมากเลยครับ
เคล็ดลับในการลงทุนที่ดีที่สุดนะครับผมเชื่อว่า จัดเงินลงทุนให้สม่ำเสมอ ลงทุนอย่างต่อเนื่องเท่าๆกันในทุกๆเดือน แล้วก็มองมันเป็นการลงทุนในระยะยาวจริงๆ ผมเชื่อว่าความผันผวนในระยะสั้นเนี่ยไม่สามารถทำให้เราเสียหายอะไรได้มากมายนัก ถ้าเรายังคงมีวินัยการลงทุนนะครับ และวัตถุประสงค์การลงทุนแน่นอน อยากเชิญชวนครับคนไทยเรามาสร้างความมั่งคั่งในระยะยาวกันด้วยการลงทุนอย่างสม่ำเสมอครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ยินดีครับคุณนุ อย่าลืมนะครับ ทุกแผนทุกเป้าหมายชีวิตคิดได้ด้วยกองทุนรวมครับ
กระผมเองก็ต้องขอกล่าวคำขอบคุณกูรูใจดีของเรา คุณจุมพลสายมาลา ผู้บริหารบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน ที่มาพูดคุยและอธิบายเรื่องของการใช้กองทุนรวมสำหรับชาวมุสลิมให้กับพี่นุด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ Mr.Money ที่มาไกลถึงตรังเลยครับ
ยินดีมากๆเลยครับพี่นุ เห็นไหมครับว่าใครๆก็ใช้กองทุนรวมได้ เพราะมีกองทุนตามหลักศาสนาอิสลามให้ชาวมุสลิมด้วย อย่าลืมใช้กองทุนรวมแทนการฝากเงินนะครับ
ได้ครับ ไปตามเมียก่อน
<laughs> จัดไปเลยครับพี่นุ คุณผู้ชมคิดเหมือนผมไหมครับว่าการใช้กองทุนรวมเนี่ยง่ายกว่าที่คิดเยอะเลย เพราะไม่ว่าจะเป็นคนที่ไหนศาสนาอะไรก็ใช้กองทุนรวมได้เหมือนกัน อย่างพี่นุที่นับถือศาสนาอิสลามก็มีกองทุนรวมที่ลงทุนตามหลักชะรีอะห์และแม้ว่าพี่แกจะอยู่ไกลจากตัวเมืองก็ไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะสามารถสอบถามหรือใช้ช่องทางของธนาคารเพื่อการลงทุนได้นะครับ แต่สิ่งสำคัญก่อนจะใช้กองทุนรวมก็คือต้องมีเงินสดสำรอง 3-6 เดือน ประเมินความเสี่ยงตามแบบฟอร์มของธนาคารต่างๆ แล้วค่อยลงทุนตามความเสี่ยงที่ตัวเองรับได้ แต่ถ้าไม่มั่นใจก็ลงทุนสม่ำเสมอทุกเดือน รับรองว่าความเสี่ยงน้อยลงไปแน่นอนครับ ก็อย่างที่คุณจุมพลบอกไว้ล่ะครับว่า การมีเงินเพิ่มขึ้นอีกนิด ก็ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นอีกหน่อย จะมัวรอช้าอยู่ใหญ่ ใช้กองทุนรวมแทนการฝากเงินกันดีกว่าครับ คุณผู้ชม